2 เดือนเป็นตัวเท่านี้มันก็แกนเลย
ตอนนี้ลุงอ๋าก็กำลังคัดปลานะคะ เพื่อขึ้นเอามาฟอร์มในเหลี่ยม เป็นสีทอง Doubletail นั่งเล็งอยู่ กำลังหาตัวที่หางเท่าๆกันอยู่ ไหน ถ้าเอาขึ้นมาฟอร์มมันก็จะโตเร็วขึ้นนะคะ เพราะเดี๋ยวโตอีกหน่อยมันก็จะเริ่มกัดกันละ
เอานี่ Doubletail ออก เอา Doubletail ทั้งแถบ เอาเป็นทั้งแถบ
ก็จะเอาใส่ใบหูกวางลงไปนะคะ
ปรับน้ำปรับสภาพน้ำ
ใบหูกวางก็จะช่วยในเรื่องของน้ำแล้วก็ปรับสีปรับสภาพน้ำนะคะ แล้วก็ความเข้มของสี ก็ยังมีอีกหลายตัวที่ยังไม่คัดขึ้นมานะคะ
มันตกทุกวันหนูเรียนเอาแล้วแต่เกมมันตกทุกวันหมดเลย สายไฟ นะ ไม่ใส่รถ ทำสายยางรถสายรถที่รถใหม่